เสร็จป่าแซง แปลงสุดท้ายของวันนี้ แล้วของปีนี้แล้วค่ะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ ก่อนกลับเราขอถ่ายวิวให้ดูกันนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะ เป็นหาดหินทอดยาวนะคะทุกคน สวยจริงๆ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เราจะถ่ายให้ดูเต็มๆค่ะทุกคน แล้วเราจะบอกว่าคิดถึงที่นี่จังเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสอาจจะกลับมาเที่ยวค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคน ขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ เราจะต้องไปเก็บสัมภาระอีก อ๋อ ลืมไป เราต้องตามล่าหาขวดน้ำด้วยค่ะทุกคน เมื่อเช้านี้ รีบมาก เราเอาขวดน้ำวางไว้บนลัง บนรถเนี่ยค่ะทุกคน พอรถออกได้เราลืม แล้วไม่รู้ไปหล่นหายตรงไหนค่ะทุกคน ต้องไปตามล่าหาขวดน้ำอีก วันนี้เหลือน้ำขวดเดียวค่ะทุกคน กินสองคน หิวน้ำมาก บางทีเราก็ไปปั่นที่ไกลๆ เราก็ขี้เกียจเนาะที่จะเดินไปหาลูกไร่ค่ะทุกคน ก็เลยต้องกินกันประหยัดค่ะวันนี้ ขวดเดียวกินสองคน ขับรถผ่านมาตรงแม่น้ำโขงค่ะทุกคน แนวนี้จะใกล้น้ำค่ะ ก็เลยจอดดูกัน ช่วงนี้น้ำแห้งลงเยอะ เราจะมองเห็นฝั่งทางประเทศลาวชัดเจนเลยค่ะทุกคน แม้กระทั่งตะโกนหากัน ก็ยังพูดกันรู้เรื่องค่ะ คนขับบอกสู้ค่ะสู้ ไม่ว่าจะยังไง วันนี้เราก็ต้องรีบเก็บของขึ้นค่ะทุกคน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอารถขึ้นแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะถึงบ้านมืดค่ำแค่ไหนวันนี้ อาจจะดึก เพราะของเราก็เยอะอยู่ค่ะทุกคน ตอนลงมาค่อยๆทยอยขนมาทีละนิดละหน่อย พอตอนขึ้น เรากลับได้ขนทีเดียวค่ะทุกคน ขนกลับไปภายในวันเดียวทีเดียว ก็ค่อนข้างจะเยอะค่ะทุกคน ไปค่ะ เราขึ้นพักสองแล้วค่ะ พักที่สองก็เริ่มสูงขึ้นค่ะทุกคน เราต้องหาที่ขึ้นแบบต่ำๆค่ะทุกคน เราจะขึ้นแบบทีเดียวสูงเลยไม่ได้ค่ะ ต้องค่อยๆขึ้นเป็นขั้นเป็นขั้นค่ะทุกคน ขึ้นสูงทีเดียวอันตรายค่ะ เกิดอะไรขึ้นไม่คุ้มกันค่ะทุกคน ทุกคน เราเจออะไรแวบๆ เจอแล้วค่ะ ขวดน้ำที่เราตามหา มาหล่นอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมคะทุกคน อยู่ตรงหน้ารถเราค่ะ โอ้ย หล่นตอนไหนก็ไม่รู้ จะรู้ได้ไงล่ะคะทุกคน มัวแต่แบบรีบอยู่ ไม่ทันจะได้ระวัง ไม่ทันจะได้ดูค่ะทุกคน เจอแล้ว ดีนะที่ยังไม่มีใครมาเจอก่อน หรือไม่ก็โดนรถทับก่อน ยังกลับมาเจออยู่ค่ะทุกคน เจอแล้วขวดน้ำที่ตามหา ไปค่ะทุกคน เจอแล้วกลับบ้านกัน